สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้พาทุกคนมาดูการปลูกหญ้าในสวนป่า อันนี้ก็จะเป็นสวนป่าที่เราปลูกไว้ ก็จะมีต้นไม้หลากหลายนะครับ อันนี้จะเป็นต้นมะค่าโมง อันนี้จะเป็นต้นตะเคียน ต้นพะยูง ต้นแดงพวกนี้ครับอยู่ด้วยกันละเยอะเลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นหญ้าที่เราปลูกไว้ครับ อันนี้จะเป็นหญ้ากินนีมูนริเวอร์นะครับ เกิดดีมากเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาเกี่ยวหญ้าไปวัวนะครับ เป็นการใช้ประโยชน์จากสวนป่านะครับ หญ้ากินนีมูนริเวอร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นหญ้าที่ทนร่มเงาได้ดีนะครับ ก็คือสามารถปลูกใต้ต้นไม้ได้นะครับ อันนี้คือลักษณะของ สวนป่าของเรานะครับต้นไม้เยอะมากเลยครับ เราปลูกระยะชิด ปลูกห่างกันประมาณ หนึ่งเมตรนะครับ เห็น แล้วก็มีต้นไม้หลากหลายนะครับนะครับ นี่จะเป็นต้นแดงครับ ต้นแดงตรงดีมากนะครับ นี่นี่คือต้นแดง นี่คือหญ้านะครับ แต่วันนี้เราก็จะมาเดินดูหญ้าแล้วเราจะเกี่ยวหญ้าไปวัวนะครับ จะเห็นว่า ช่วงหน้าฝนนี้เป็นช่วงที่ใบไม้เยอะมากครับเห็นไหมครับใบไม้เยอะมากเลย แสงแดดแทบส่องไม่ถึงเลย แต่ว่าหญ้าที่เราปลูกไว้มันก็ยังโตอยู่นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่งามเหมือนช่วงหน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งเนี่ยมันจะงามเพราะว่า ใบไม้มันจะร่วงครับ ใบไม้มันร่วงนี่แดดมันก็จะส่องถึงพื้น หญ้ามันก็จะงาม แต่ช่วงหน้าฝนเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยงามนะครับ เพราะว่าใบไม้มันเยอะแต่ว่าก็ยังสามารถเกี่ยวได้อยู่นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยหญ้ายังงามอยู่นะครับนี่ครับอันนี้คือลักษณะของหญ้า ที่เราปลูกไว้นะครับ นี่ครับ ขอพาทุกคนมาชมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางครับสำหรับคนที่รักสวนป่า ในช่วงหน้าแล้ง เราสามารถปลูกหญ้าแซมสวนป่าได้นะครับ ถ้าเราไม่เลี้ยงวัว เราก็สามารถเอาหญ้าพวกนี้นะครับ ไปทำปุ๋ยได้นะครับ อันที่สองคือมันสามารถช่วยคุมดินนะครับ ช่วยคุมดินได้ก็คือพูดง่ายๆคือว่า เป็นพืชที่ช่วยรักษาความชื้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าหญ้ากับต้นไม้เนี่ยมันไม่มันไม่แย่งกันอยู่แล้วนะครับ ต้นไม้มันจะ ไม้ยืนต้นเนี่ยมันจะหากินลึกลงไปในดิน ขณะที่หญ้าเนี่ยมันจะระบบรากตื้น มันจะหากินที่ผิวดินเนาะ ดังนั้นเราก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าหญ้าเนี่ยมันจะแย่งอาหารต้นไม้นะครับ เพราะระบบรากมัน คนละระบบนะครับนะอันนี้คือต้นแดงนะครับ สวยดีมากเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ถ่ายให้คนทุกคนชมก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมา เกี่ยวใบวัวนะครับ ก็เลยพาทุกคนมาชมก่อนนะครับ ว่าหญ้าที่เราปลูกไว้ ใต้สวนป่าก็งามดีนะครับสำหรับวันนี้ ก็พาทุกคนมาเรียนรู้นะครับ การปลูกสวนป่า แล้วก็การใช้ประโยชน์จากสวนป่าให้มากที่สุดนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ